ตัวรถไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคือทะเบียนทะเบียนล้านหนึ่ง
โอ้โหเป็นไง รันเวย์เลย
รันเวย์เครื่องบินใช่ไหมเรามาจาก aviation เรามาจากการบิน
นี่คันนี้ สวยมาก
ต้องเอาเรื่องมาข้างบนเนี่ย อันนี้รถทหาร
พูดเข้ามาขนลุกเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ก็รถรถทหารรถนำของในวังใช่ก็จำได้ไหมตอนที่รอเก้าเสียเนี่ยเราก็มีรถที่เขาเรียกว่า นกฮูกคือแก๊งนี้เลย
อืม
นี่แหละที่มีทั้งหมดอยู่สิบนะฮะ
อ๋อที่นำขบวน
ทำคันนี้ประมาณสองล้านแต่ว่าตัวรถไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคือทะเบียน
โอ้
ทะเบียนคันนี้คันนี้ทะเบียนล้านหนึ่งกอไก่ผอถุงแต่ถ้าเป็นเก้ากกนี่นะต้องมีสองล้านอันนี้เก้ากอไก่
โหทะเบียน อืม
ผอถุงเก้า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 ห้องเนี่ยที่เป็นพูดถึงความชัดเจนเรื่องราว
อืมทำเป็นทุกสาขาก็จะประมาณแบบนี้เลย
แบบนี้ใช่ครับ พื้นไม่เลอะเทอะอย่างมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยอย่างห้องห้องเนี้ยนะครับจะเป็นห้องแบบมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ใหญ่รถยนต์เนาะมันก็จะมีแบบบ่อทำความสะอาดอะไรล้างมือแยกชัดเจน
อืม
store ก็ก็ด้วยความที่ว่ามันมันเป็น store เก็บของสะอาดเรื่องสะอาดต้องสะอาดไม่ได้
ดูแล้วเป็นระบบ เนี่ยโอ้โหเป็นไง
ครับทุกอย่าง
อันนี้เหมือนแบบเข้า
เครื่องมือในเนี้ยช่างอ่ะถ้าเป็นอู่ทั่วไปใส่กระมังใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนซื้อขึ้นมาตอนเปิดอู่มีเครื่องมืออยู่สองร้อยชิ้นเปิดไปปีหนึ่งเหลือร้อยชิ้นต้องนับใช่ทุกคนต้องนับว่าเครื่องมือเนี่ยหล่นหายไปตรงไหนบ้าง
อืม ป่ะ
ติดไปกับรถลูกค้าหรือเปล่าทุกอย่างต้องแยกทั้งหมดทุกตู้ ได้เหมือนกันทั้งหมด
มีเค พี ไอ หรือเปล่าที่นี่
จริงๆแล้วผมเอา standard จาก aviation มา
โอ้
นะครับเหมือนกันหมด
อ๋อเหมือนกันหมดไม่ว่าจะช่างฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นก็คือ
ใช่ ทุกตู้เหมือนกันหมดหนึ่ง station ต่อหนึ่งช่างต่อหนึ่งคนเพราะงั้นเขาก็จะเป็นเนี่ยเป็น personal ของเขาทั้งหมดนะเขาต้องดูแลเครื่องมือของเขา
อ๋อก็คือ ล็อกใครล็อกมันเลย
ใช่บางทีเราจะมีเราจะมีเครื่องมือที่เราเป็น flyaway kit
ครับ
หัวรถไปเสียข้างนอก
อืม
ช่างจะต้องเอายกเครื่องมือไปข้างนอก flyaway kit เราเนี่ยกล่องเครื่องมือก็ยังต้องแยกเหมือนกัน flyaway kit กล่องเครื่องมือเราเปิดให้ดู
อืม อืม
เครื่องมือก็ไม่ได้ว่าใส่กระมังไปก็ก็ต้องแยกชัดเจน
อืม
จะต้องมี list เครื่องมือว่าใน list มีเครื่องมืออะไรอยู่บ้างไม่ใช่เครื่องมือไปตกอยู่ในรถลูกค้า นึกสภาพรถแบบนี้ถ้าไขควงไปขัดอยู่ในโซ่ไปขัดอยู่อะไรข้างใน
อืมเพราะว่าทีมงานผมผมก็เครื่องมือกล่องรายละเอียดแล้วนะพวกนี้อาละเอียดกว่าเครื่องมือนะ
ใช่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
อย่างนี้ทำทำคอนเทนต์ไม่ยากเพราะว่ายังไงก็ปังเพราะว่าซอสมันดีอยู่แล้ว
คร่าวๆงานช่างควรควรจะต้องเป็นแบบนี้แหละนะต้องสะอาดตลอด
แล้วมันมีทุกอย่างมันมี story มันมีความเป็นตัวตนพี่อาร์ตบอกพี่อาร์ตเป็นคนออกแบบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ผมทุกอย่างใช่
ทุกอย่างก็คือ ได้ inspiration มาไม่ว่าจะเป็น
ครับใช่
มีนิคทุกอย่างนะแล้วก็โรงงานดู
ครับ
เป็นระบบสะอาดดี